ตอนนี้หรอ
ใช่
คือซัม
เคยเดินสวนไปรอบหนึ่งอะ
รอเพื่อนอยู่นะทำไมอ่ะ
เวลาเกมอะ
ไม่ถามดูก็เป็นห่วงคนมาคนมันมั่ว story ไม่ได้แต่ว่าเป็นห่วงไม่อยากให้โดนลากเป็นตัวหลุดไง
อ๋อใช
อยากให้ดูแล
่
อยากให้ดูแลตัวดี
เรา
ขอแบบรุ่นใหญ่นะต๊อดน้องรักวันนี้
เราอยู่กับเพื่อน
ได้ครับผม
เราไปทำอะไรแลนเขียวอ่ะ
อ๋อมาตมเพิ่งเข้ามาฮะ
อ๋อ
<coughs>
แล้ววันนี้จะฟาร์มไหม
อืม น่าจะ ฟาร์มมั้งครับ จะไปฟาร์มด้วยกันเหรอ
ยังไม่มั่นใจว่าจะได้ฟาร์มด้วยกันหรือเปล่าอ่ะเราต้องเกาะกลุ่มกับเพื่อนไว้
เดี๋ยวกูแกล้งพูดไม่ละไปกันดูไว้เอ้ยไปกับ
แล้ว ได้ไปสภาเปล่าเห็นเขาเรียกตัวแทนไปนะ
โอเวอร์ อ๋อ
วันนี้อ่ะ
เดี๋ยวให้ลุงซุนไปก็ได้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ เพราะว่างานการไม่ค่อยอยากจะทำครับ
ฮะทำไมอ่ะ
พอดีว่ามีสาวโอเวอร์มานัด
ฮะสาวโอเวอร์
ใช่ครับ
นัดใคร
อ๋อ นัดน้อง
น้องน้องไหน
น้องในแก๊งเนี่ยนัดไปทำอะไรไม่อะไรกันไม่รู้นี่แหละ
อ๋อ
น้องน้อง
อ้าวเหรอ
ใช่ครับน้องไอ้ น้องไอ้ที่อยู่ในแก๊งอ่ะนัดสาวโอเวอร์ไว้
อ๋อ เอาแล้วตอนนั้นไม่ได้ไปสภากับลุงซุนเหรอ
ไม่ได้ไปดิ
อื
เพราะว่าน้องถ้าคนน้องคนนี้เขาไปหาสาวโอเวอร์นี่ว่าจะตอมอแล้ว
ม ฮะ ทำไมอ่ะเอ้ยเออตอสซัมถามอะไรคืนนี้อันนี้คุยได้ปะแบบไป training ไหมเหมือนแบบเมื่อคืนอะ
อยากให้ไปไหมล่ะถ้าอยากให้ไปก็ไป
ไปไป เดี๋ยวซักประเทศลีเนาะ
ช ชนะแล้วได้เลย
ฮะ
ชนะได้อะไร
ชนะแล้วได้เลือด
ผมไม่เอาเอาอย่างอื่น เอาที่แบบเอาแบบที่ไม่ดีไม่ร้ายอ่ะ
ฮะ <laughs> ถ้าถ้าชนะอะไรอะที่ไม่ดีไม่ร้ายนึกไม่ออกเลยอะ
เอา ก็แบบไม่ดีไม่ดีไม่ร้ายอ่ะ
<laughs> อะ อะไรดีอะ โดนตีตูดอะ
โดนเย็ดตืดโอ้
โดนตีตูดทีหนึ่ง
ไม่เอาแล้วอย่างอื่นอ่ะ
อะไรอ่ะ เสียงอะไร
อ๋อกินน้ำกินน้ำ จะไปกี่โมง ประเทศเรียว
ใช่ใช่ใช่
มึงหัวเร้อยเหี้ยอะไร ชนะได้อะไรนะ ฮัลโหล
ฮะ
ชนะได้อะไร
ก็บอกว่าตีตูดทีนึง
ไม่เอา
รู้นะพี่ว่ามึงแข็งโอซีอะยืนให้ดูหน่อยดิ
แข่งพ่อมึงไงสัตว์มังกรจะพอ
โอเคป่ะโอเคป่ะ
เอางี้ถ้าแข่งชนะได้มังกรลอดถ้ำเปล่า
อะไรคือมังกรลอด
ก็ต่อตัวแล้วก็แบบว่านี้ไงต่อตัวแล้วเดินเป็นมังกรแล้วก็ลอดถ้ำ
มันรอดยังไงอ่ะต่อตัว มันจะรอดยังไงอ่ะ
อ๋อ เหมือนห่วงอ่ะห่วงยางอ่ะ
ห่วงยางอ๋อแล้วเราก็รอดห่วงยางอ่ะเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
ได้ได้แล้วใครจะไปเป็นห่วงยางอ่ะ
ไอห่วงยางวงกลมก็เป็นฝั่งคนแพ้ไงฝั่งเมอร์ก็ได้ เดี๋ยวผมจะเป็นในนี่ จิ๊กซอว์ เอาไว้ต่อ
สรุปจะเอามังกรลอดถ้ำหรือจะเอาจิ๊กซอว์
เอามังกรลอดถ้ำ
โอเคเดี๋ยวถ้าว่าเป็นมังกรให้
เพราะเอ้ยมังกรผมมีอยู่แล้วตรงแขนเนี่ยสักมาลายมังกรเนี่ยเกล็ดมังกร
เป็นถ้ำเหรอ
ใช่ <laughs> ไอ้เหี้ย อันนึงนะครับ ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย
แก๊งซัมเมอร์มาแล้วว่าเดี๋ยวสาวต้องไปกับแก๊งและ
โอเคโอเคโอเคครับ
ความบอกนะ
โอเคครับ
โอเคครับ
กามโรคจิตกามโรคจิตพ่อมึงอะกามใครกามไอ้เหี้ย
มาจำไว้ก่อนไง
อยากเตะ บอส เรื่องกฎต่างๆอ่ะถ้ามันยังไม่ศักดิ์สิทธิ์อ่ะมันไม่สามารถตั้งกฎอะไรขึ้นมาได้ถามเนี่ยคนหัวส้มเนี่ยเขารู้ดี
มือมีดปิงอ่ะ
ไม่ก็อยาก
ไปทำธุระมา
สวัสดีครับ
โจ
ครับผมว่าไงบ้างครับ
ไม่ก็ฟ้าอันนี้ฟ้าใสไงพี่
อืม
ฟ้าใสที่
จริงพี่รู้ แล้วมีเวลาทุกวันป่ะครับเนี่ย
โอ้ยพี่ต๊อด
ช่วงนี้ไม่ค่อยบ้านทับเลยไม่ได้แวะมาเลย
อ๋อ
มาหลังเที่ยงคืนตลอด
ผมชอบน้อง
งั้น มาคนนัดกัน6 โมงอะครับคนสวย
6 โมง
ไม่เกิน3 ทุ่ม
6 โมงไม่เกิน3 ทุ่มต้องอยู่
ได้ถึง3 ทุ่มใช่ ไหวไหมยูคิดว่าไหวไหม
ไหวครับ
ไม่คือช่วงนั้นต้องอยู่แลนด์อะ6 โมงถึง3 ทุ่มไหว
ตอนพี่ไม่มีอ่ะ
ไอ้คำอะไรโก้ก็ไม่เอานะ
พี่ เอ้ยพี่
มันยูจากวิญญาณนะกูอยากอะไร กูก็อยากด่าไปเลยนะ
เอางี้มานี่ก่อนได้ปะ
ก็มาแล้วพี่
ฮัลโหลทำไมเป็นไรสายแรกทำไมชอบโทรไปไม่รับอ่ะ
เมื่อกี้ซัมกำลังขึ้นรถน่ะก็เลยว่าจะรอขึ้นรถก่อนแล้วค่อยรับ
มีคนรายงานมาว่า ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วใช่ไหม
ไม่ได้เป็นอะไรเป็นคนคุยไงใช่ไหม
งั้นแค่นี้แหละ
เอ้า ทำไม
กูอุตส่าห์บอกคนอื่นว่ากูเป็นแฟน ได้กูเป็นได้แค่คนคุย
โย
ไอ้เหี้ยเสียใจว่ะอ่ะครับครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
มีปัญหานิดหน่อยครับของไม่เขาไม่ส่งไม่มาคนมาไม่ครบครับ
เอ้า
ป่วยเป็นคนคุย
อันนี้พี่ต๊อดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ข้าวแดกไม่ลงเลย วางข้าว
มีเรื่องอยากจะบอกนิดนึงอ่ะ
ข้าววางไปไกลๆเลย
หนูบอกคนในครอบครัว
ไม่แดกละ
พี่หนูเขาแบบเขาเป็นห่วงหนูทั้งเรื่องข้างในข้างนอกอ่ะถ้าจะมาเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
อยากดูว่าไอ้เรื่องข้างนอกมันหนักมากไหมอ่ะอันนี้ถามตรงๆเลยนะ
ข้างนอกหรอมันก็แบบนิดหน่อยครับน้อง แต่อยากอยู่ใช่ไหมเล่นได้ แต่ว่า
ถ้าให้พูดตรงๆคือหนูมีโรคประจำตัวข้างนอกด้วยอ่ะหนูไม่รู้ว่าแบบ
โรคอะไรครับ
แค่ไหน
คุณผู้หญิงโรคอะไร
โรคซึมเศร้าครับ
เดี๋ยวให้พี่ซึมซับให้ไหมล่ะ
อ่ะ เดี๋ยวดูจริงจังอยู่
ซึมซับอะไรหรอ
ไม่เขาจะมาขอเข้าแก๊งชื่อฟ้าใส เขาเพิ่งมาวันนี้ อันนี้ ชื่อซัมเมอร์
สวัสดีค่ะ
สุดท้ายอ้ายเจ็บ
ฮัลโหล
ครับ
คุณต๊อดมีคนมากระทืบคุณปะเนี่ย
แล้ว สรุปผมเป็นได้แค่คนคุยใช่ไหมเนี่ย
อ้าวตอนเป็นคนพูดเอง
ฟังเรื่องสภาก่อนพี่
ไอ้ต๊อดจะมาฟังไหมเนี่ย
พี่ต๊อดแกไปประชุมแล้วแกรู้อยู่แล้ว
โอเค
ตอนเป็นคนพูดเองอ่ะ เดี๋ยวซัมต้องไปแล้วเดี๋ยวคุยกันนะ
ใช่ครับนี่
ก็ได้เป็นแค่คนคุยอ่ะ
ใช่อ่ะฟ้าใสเหรอ
โย
ใครอ่ะ
ลูกกู
ต้องให้ไวเปอร์มาเคลียร์อีกเปล่าเนี่ย
ผู้บ่าวอย่างครับเนี่ยผู้สาว
ไม่ต้อง
ใช่เฮียเหมือนปาก
แล้วแต่
พี่ก๊อตล่ะ
มันยังไม่มาเหรอ
รอกันอยู่นี่ครับ
สายฟ้าก็มี
โอ้โหตอน
กลิ่นอย่างลั่นโทษทีครับยังไม่ได้แปรงฟัน
พี่ลองไปเล่นเซิร์ฟของพี่ปาล์มเอ็
จะเครียดอะไรขนาดนั้นเนี่ย
ล้อมเลยเยี่ยม
ครับพี่
แต่ยิ่งกว่าโอชาเมื่อกี้รถซ่อมระเบิด
ไอ้เหี้ยนี่
เพื่อน
มาแล้ว
ใช่ปะเนี่ยหนึ่งแป๊บนึงไม่
ใช่ปะเนี่ย
เฮ้ยไอ้นี่ใช่คนที่อาวุธหายป่ะอยู่ตู้เก่าอ่ะ
ใช่เหรอพี่
คุณเลยเฮ้ยไหนมึงลองพูดดิ
เขามันไอโบ้ป่ะเรามันเกษตรอินทรีย์
ต่อมายังไอพี่กรณ์มายัง
มาแล้วมาแล้ว
เอายัง
หนึ่งสองสามไป
ไอ้โบ๊ทไปดำน้ำป่ะ
เขามันวินเทจเรามันเกต
ไม่ต้องด่า
ไอ้เกษตรอินทรีย์ใช่ครับ
บอก
อุ้มก่อนดีกว่า
กดไม่ได้
ไอ้ดาววันหลังอย่าสไลด์นะเว้ยโดนใบนะ
แค่นี้ทำเป็นงอ
เวลาจบให้มันเป็นท่าจบนะ
ต่อหมอเนี่ย
ไม่ต้อง
บอกเตะ
ไม่ต้องอะไร
มึงขอเขาเป็นเฟ้นยังน้องชาย
ไม่ขอแล้วครับแค่นี้มันก็บ่งบอกแล้วครับพี่ชาย
เราชี้ตก
เขาก็บ่งบอกแล้วครับ
มันแคนเซิลอีโมอ่ะพี่
ใช่ใช่เขา
น่าผมน่าจะรู้แล้วพี่ผมควรอยู่ตรงไหน
ถ้าเจตนาโดนไป
ครับพี่ชาย
ก็ผมมีแค่แท็กไงแท็กผมมีแค่เงิน2 ล้านได้แค่แท็กคันเดียวผมไม่ได้มี C8 เหมือนรถพรมแดงคันละ60 ล้านเนี่ยมันกองไว้
มันใจพี่อะไรไอ้หลวด
ผมเข้าใจแล้วไอ้เนี่ย
ไอ้เที่ยงคืนผมไม่ไป training นะ
ผมก็ไม่ไปนะผมก็ไม่ไป
ผมจะเข้ามา
ผมก็จะมาฟาร์มเหมือนกันครับ
ผมจะเข้ามาฟาร์มช่วย training
เพราะว่าเราเสียเวลาตรงนั้นไปแล้ว
งั้นเที่ยงคืนผมก็ไม่เดี๋ยวผมไปขายยาต่อแล้วกันทั้งนั้นนะเพราะเขาตีกันพอดี
เดี๋ยวเที่ยงคืนผมไปทำใจก่อนแล้วกัน
งั้นเดี๋ยวผมไปฟาร์มต่อแล้วนะพี่
เรื่อง
ร่อนทอง
เรื่องทรงผมอ่ะเรื่องทรงผมอ่ะขอเลยนะอย่าเปลี่ยนอะไรให้มันเยอะนะ
วาย
อย่าเปลี่ยนเอาแบบทรงเดิมของตัวเอง
ไม่เดี๋ยวผมกลับไปเปลี่ยนกลับครับลุงทั้งนั้น
ใช่ใช่
ลุงครับถ้าผมอยากปลูก
ไอ้ฟ้าตัวดีเลยไปเปลี่ยนกลับ
ไอ้สายฟ้าผมบอกมาหลายรอบแล้วมันไม่ค่อยฟัง
เพราะกูจะบอกว่ากูเถ่าแล้วกูจำใครไม่ค่อยได้หรอก
ไม่มีอะไร
ไม่ไอ้สายฟ้าผมมันมีเสน่ห์อยู่แล้วนะเว้ยผมสีฟ้าอันนี้มันมุ่นมั่วไปหมดเลย
เขาอยากเป็นครูพิง
มึงเลือกอะไรอ่ะน้องถ้าขอยอมึงก็นั่งงงอมถ้าแกงไก่ไปหาฟ้าใสคุยเรื่องเข้า
ฟังนะทุกคนต่อจากนี้นะก็ใครจะออกรถก็บอกกูนะเงินแดงอ่ะเดี๋ยวจะเอาไปช่วย
เธอคือแฟนแต่เธอให้ได้แค่คนคุย
ฟ้าใส
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยได้ไหม
ได้ครับไม่มีปัญหา
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอธิบายให้ฟังหมดเลย
ช่วยออกครึ่งนึง
เพราะประเทศมันจะรีแล้วถ้าลำยาวเดี๋ยวมันจะขาดตอน
ได้ครับได้ไม่มีปัญหา
ถ้าลำยาว
แต่ต่อจากนี้ทุกคนคือทุกคนที่เดี๋ยวผมจะเช็คจากรายชื่อนะครับ ที่มาไอ้ฟังก่อนดิไอ้มึงไอ้ยู
มาแต่งตัวร้ายๆ
จะบอกว่าก็เช็คจากรายชื่อนะว่า
ที่นั่ง
ใครที่แบบมาช่วยงาน
สบายได้ไง
ไอ้ช่วยจกแคปไอ้ตรงเนี้ยจะช่วยออกรถให้
ก็เจ็บกูก็เจ็บ
มันไม่ได้เจ็บตรงนี้หรอกครับแต่มันเจ็บตรงนี้ไอ้ไม่ใช่หน้าอกมันโดนอีไตคือ